สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายครับ พามาย่างเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาครับ มาแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณล่วงหน้าที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้อง สิพาย่างเบิ่งไฮ่นานะครับ คลิปนี้นาล้วนๆ นะครับ นาข้าวล้วนๆ ครับพี่น้อง พามาเบิ่งมาชมนะครับ โอ้ น้ำหลายแล้ว เป็นตาใส่เบ็ดเนาะนี่เนาะ เดี๋ยว อีกจักหน่อยเป็นใส่เบ็ดเด้อเนาะ น้ำหลายพี่น้อง น้ำหลาย ฝนตกลงน้ำโฮง ไทบ้านซุ่มเย็น หม่องคันแทขาดตอนนี้ พี่น้อง หม่องมันขาด ตอนนี้ก็ใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ถุงไว้พี่น้อง สวยงาม พาดูท้องไร่ท้องนานะครับ <coughs> แต่กี้หม่องนี้สิเป็นสระแหมพี่น้อง แต่กี้หม่องนี้สิเป็นสระน้ำนะครับ ต้นมะม่วงต้นนี้สิอยู่ขอบสระมุมทางซ้ายนะครับ หม่องนี้สิเป็นสระเบิดนะครับ ตอนนี้ถมแล้วนะครับพี่น้อง ถมแล้ว โอ้ บักแตงโม มีแตงโมด้วยนะครับ หนึ่งลูก สองลูก สาม สี่ ห้า โอ้ แตงโมห้าหน่วย หก หก เจ็ด แปด ว้าว แตงโมแปดหน่วย เก้า 10 เนี่ย ผู้ใดปิดออก 11 โอ้โห แตงโมเยอะเลยนะครับ 12 13 14 แตงโม 14 15 15 แล้ว 16 16 17 18 19 <coughs> เป็นทางยาวเลยพี่น้อง แตงโม เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งตารางครับ อ๋อ นี่ทางน้ำไหล แตงโมประมาณ 19 20 หน่วย นี่แหละครับพี่น้อง ใหญ่มานำท้องไฮ่ท้องนาจั่งซี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวน้องช้างสิย่างไปจนสุดเขตนาเลยเด้อครับ สิพาพี่น้องย่างไปจนสุดเขตนาเลย ขออนุญาตเว้าภาษาศรีสะเกษเด้อครับ พี่น้องครับ สุดนาแล้วก็จั่งสิหันหน้าขึ้นไปเฮือนนะครับพี่น้อง ต้นมะขามต้นนี้เห็นแต่เกิดครับ ก็ยังอยู่คือเก่านะครับ น้ำบาดาลว่าสิขุดแถวนี้แหละพี่น้อง น้ำบาดาลว่าสิขุดแถวนี้แหละครับ เพราะว่าเป็นน้ำส้างเก่านะครับ ว่าสิเจาะแถวนี้ กังฟู <laughs> เฮ้ย น้ำหลายน้ำดีครับพี่น้อง มาทางใต้นี่น้ำหลาย มาทางใต้รู้สึกว่าน้ำหลายนะครับ คลิปนี้พามาชมนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา ข้าวงามๆ พี่น้อง ปีนี้ สุดยอดอีหลีนะครับ สุดยอด สุดยอด หม่องนี้หม่องทางปลาบืน ทางปลาบืนครับ หรือว่าบ้านเฮาก็ทางปลาบืน บ่ทันสุดเด้อพี่น้อง ทะเลข้าวนะครับ ทะเลสาบรวงข้าวนะฮะ โพนนี่แต่เก่ามีแต่เห็ดแล้วพี่น้อง เดินไปก่อน เออ สุดแล้วพี่น้อง สุดอยู่ตรงนี้นะครับ สุดอยู่ตรงนี้ สุดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสุดเขตนาบ่าวช้างพี่น้อง นี่เด้อ สุดเขตนาบ่าวช้างเป็นแนวนี้นะครับ ฮอดตกกกไม้กกนี่ แล้วยาวขึ้นไปพุ้นนะครับ ขึ้นไปพุ้น เดี๋ยวสิสาขึ้นไปเบิ่งเฮือนพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นะครับ พุ้น เฮือนอยู่พุ้นพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อันนี้เฮือนนะครับ นี่ ซูมเต็มพิกัด <laughs> ครับพี่น้อง อันนี้คือทุ่งนานะครับ พาพี่น้องเบิ่งในมื้อนี้นะครับ ข้าวงามหลายพี่น้อง ข้าวงามงามเบิ่งเด้อ ฝั่งนี้ก็แม่นครับ โอ้ เห็นน้ำแล้วทางพุ้น <laughs> นะครับ ไปพุ้นเลยพี่น้อง แต่กี้แถวนี้เพิ่นสิเป็นสร้างโบราณนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นคือสิมาถมแล้วนะครับ สร้างโบราณ น่าจะถมแล้วครับพี่น้อง ทางนี้ก็สิสุดเขตอยู่นี่ครับพี่น้อง ทางนี้ก็สิสุดเขตอยู่หม่องนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ยาวขึ้นไปเลยนะครับ นี่เห็นเฮือนพี่น้อง กำลังน้อยๆ นี่นะครับ ตื่นเช้ามาก็ไหว้พระเลยครับพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตเลยนะครับ พระประธานองค์ใหญ่ครับ อยู่หน้าบ้านเลย ทางทิศตะวันออกนะครับ พระประธานอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับพี่น้อง ขยายไปตะนี้ก็ ซูมไปตะนี้ก็คือเพิ่นอยู่กลางเฮือนเลยนะครับ สาธุนะครับ อันนี้คือพระแก้วมรกตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือถืกแสงยามกลางคืนนะ เอ้ย ถืกแสงยามแลงๆ นะครับ อันนี้คือพระแก้วมรกตองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ งามหลายพี่น้อง ถืกกับแสงแดด นี่นะครับ สวยงามครับพี่น้อง สวยงามแฮงนะครับ เห็นแล้วก็ซูมแล้วก็ซูมอีกพี่น้อง งามอีหลีนะครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ทางพี้ก็สิเป็นทิศตะเวนตกนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาครับ บ๊ายบายครับ